สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับวันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ on grid ครับ ชุดนี้นะครับ10กิโลวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ ประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เดือนละ 6,000 บาทนะครับ ร้านเพ็ทมาร์ทนะครับ สาขาแม่โจ้ครับ วันนี้นะครับเป็นหลังคาเมทัลชีทครับ เราทำการติดตั้งทั้งหมด18แผงนะครับ แผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเอาน็อตตัวเดิมนะครับ ออกมาจาก บนหลังคานะครับ แต่ว่าตรงนี้ ไม่มีน็อตนะครับเราก็ต้องยึดน็อตลงไปใหม่ครับ เราต้องเอาน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับทั้งหมดครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปใหม่นะครับ เราเอาไปใส่ตรง L feed นะครับ ตัวนี้ครับเป็น L feed ครับ L feed 12 เซนนะครับ ใต้ L feed ก็จะมียางรองนะครับกันน้ำครับ ครับ ใช้ L feed 12 เซนครับก็จะสูงหน่อยครับแต่ว่าเรื่องระบายความร้อนใต้แผงได้ดีครับ L feed ยี่ห้อ PSI ครับ หนาปึกเลยครับ แน่นหนาแน่นอนครับ นี่ครับตรงที่รูน็อตเดิมนะครับแล้วก็ จะเอา L feed ครับมาใส่ แทนนะครับ จะได้ทรงประมาณนี้ครับ
ตัวใหม่ยาวไปหนึ่ง
นี่ครับ
พอดีกะ ต่อเลย
ขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการยึด L feed นะครับเราต้องใส่ PU นะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึด L feed ครับ นี่ครับแน่นหนาครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ นี่ครับมียางรองครับแล้วก็มี PU ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ตรงนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนครับ นี่ครับ นี้เราติดทั้งหมดนะครับ18แผงนะครับ แผง550วัตต์นะครับ9แผง2สตริงครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึด L feed นะครับ นี่ครับทุกตัวครับ แน่นหนาครับไม่มีรั่วครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการนำรางเลียวนะครับขึ้นมาติดตั้ง บน L-feed ที่เรายึดไว้นะครับ ติดตั้งรางเลียวสำหรับวางแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมาแล้วครับรางเลียวครับ รางตัวนี้จะยาว4เมตร70เซนนะครับ นี่ครับจะมีร่องครับ สำหรับเอามาล็อกกับตัว L-feed นะครับ ข้างบนก็จะไว้ล็อก ที่แผงครับ นี่ครับก็จะใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับตอนนี้ครับเรากำลังทำการ ล็อกตัว L-feed ครับเข้ากับตัว รางเลียวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเลียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เราเดินท่อเหล็กนะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราก็จะเดินท่อเหล็กนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการร้อยสายนะครับ สายที่เราใช้ครับสาย PV ครับ สายเบอร์ 4 square mil นะครับยี่ห้อ PSI ครับ ทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการเข้าหัว MC4 นะครับวันนี้เราเข้าหัว MC4 2 สตริงนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นขั้วลบครับเราต้องเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ขั้วลบจะเป็นตัวเมียครับ นะครับแน่นหนาครับ ตรงหัว MC4 ครับก็จะมียางกันน้ำครับ ดันเข้าไปให้สุดครับแล้วก็เวลาถ้าแน่นแล้วก็จะดึงไม่ออกนะครับนี่ครับ มียางกันน้ำครับ เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ไม่ให้น้ำเข้าเลยนะครับ แน่นหนาครับนี่ครับ ขั้วลบครับ จะเป็นหัวตัวผู้นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ล็อกเลยนะครับก็มียางกันน้ำครับ เราใช้หัว MC4 ยี่ห้อ PSI ครับ เพราะว่าเรา ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ก็ยี่ห้อ PSI ครับ ก็จะเข้ากันได้ดีครับ นี่ครับถ้าใช้ หัวยี่ห้อ PSI แล้วก็ใช้แผง ยี่ห้อเดียวกันครับเขาก็จะทำมาให้เข้ากันได้พอดีนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับเราเข้าหัว MC4 เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับติดตั้งแผงครับ มาแล้วครับแผงที่1ครับผมของวันนี้ครับ PSI ครับส่งแผงถึงที่ครับส่งหน้างานเลยนะครับ บริการประทับใจครับ มานะครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมด18แผงนะครับ2สตริงครับ เรานำแผ่นไม้นะครับขึ้นมาวางบนหลังคาเมทัลชีตก่อนนะครับจะทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อเวลาเราทำงานก็จะได้สะดวกรวดเร็วครับแล้วก็หลังคาบ้านลูกค้าก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้ทำงานได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่ทำให้บ้านลูกค้านะครับหลังคายุบ นี่ครับแล้วก็จะเดินบนแผ่นไม้นะครับ แผ่นที่1ครับ แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็จะลำเลียงขึ้นมาทีละแผ่นนะครับ เราจะต่อแผงอนุกรมกันทั้งหมด9แผงนะครับ2สตริงครับ นี่ครับตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะต่ออนุกรมกันครับ ขั้วบวกต่อกับขั้วลบไปเลยนะครับ นี่ครับเราดึงเข้ามาต่อกันครับ นะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราก็ใช้ cable tie นะครับ รัดตรงช่วงที่เป็นหัว MC4 ครับให้อยู่ใต้แผงโซล่านะครับไม่ให้ไปอยู่ตรงช่องระหว่างแผงนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงล็อกระหว่างแผงครับก็จะใช้ตัวมีดแคมครับ อุปกรณ์ mounting ยี่ห้อ PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้หยักลงที่ขอบแผงโซล่าครับ นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับนี่ครับ เอาไว้หยักลงที่ขอบแผงเวลาเราเชื่อมต่อชุดสายกาวครับก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับทั้งสตริงครับ นี่ครับทุกขั้นตอนครับเราก็จะทำเหมือนเดียวกันครับวันนี้ติดตั้ง18แผงนะครับ ทุกขั้นตอนต้องได้มาตรฐานครับปลอดภัยครับเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้เราติดตั้งไปแล้วนะครับ เกือบจะครบสตริงที่1แล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเราติดตั้งครบสตริงที่1แถวข้างล่างเสร็จนะครับแล้วก็จะทำการขึ้นมาติดตั้งสตริงที่2นะครับแถวข้างบนครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับสตริงที่2ครับ ทุกขั้นตอนครับแล้วก็จะทำเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับสตริงที่2ครับ นี่ครับตัวจบของแผงนะครับตัว end clamp ครับ เอาไว้ยึดตัวสุดท้ายของแผงนะครับ นี่ครับแล้วก็จะใส่ลงไป ตรงชุดแผ่นสุดท้ายนะครับ นี่ครับเรายึดทั้งข้างบนข้างล่างครับผมนี่ครับแล้วก็จะใส่ตัวมิดแคมตัวยึดระหว่างแผงนะครับเหมือนกันหมดนะครับ ต่ออนุกรมกันแล้วก็ใส่ตัวล็อกตรงกลางครับ นี่ครับ แน่นหนาครับผมรับรองครับไม่มีหลุดไม่มีปลิวแน่นอนครับ นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกแผงครับ นี่ครับตรงช่วงต่อระหว่างแผง ต่ออนุกรมกันแล้วก็ใช้ cable tie รัดครับนี่ครับเอาไว้ใต้แผงครับปลอดภัยครับ ไม่โดนน้ำไม่โดนแดดโดยตรงครับเพื่อยืดอายุการใช้งานครับ ชุดนี้จะอยู่บนหลังคานะครับ 20-25 ปีครับ นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ครับ สตริงที่2ครับ ขึ้นมาแล้วครับ แผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับแผ่นที่18นะครับ สตริงที่2ครับผม นี่ครับ นี่ครับเอาแผ่นวางลงไปแล้วครับตัวนี้ก็เป็นตัวจบครับตัวสุดท้ายครับ ของแผงครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะตัวไหนนะครับตัว mid clamp end clamp ครับตัวล็อกกาวครับ เอาไว้อยากลงที่รางแล้วก็อยากลงที่ขอบแผงนะครับเวลาสื่อถึงกันครับ ก็จะได้สื่อถึงกันหมดนะครับเวลาเราใส่ตัวล็อกกาวนะครับ นี่ครับอันนี้ตัว end clamp ครับตัวจบครับ นี่ครับ ล็อกลงไปให้แน่นเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการติดตั้งนะครับตัวล็อกสายกาวครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดกาวลงไปที่ ห้องควบคุมนะครับนี่ครับเพื่อต่อลงดินครับตัวนี้ครับตัวล็อกกาวครับผม นี่ครับมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับเอาไว้อยากลงที่รางครับ ครับเวลาใส่ก็เหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับอุปกรณ์ mounting ยี่ห้อ PSI ครับ เนี่ยแข็งแรงด้วยครับ แล้วก็จะใส่ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ2สตริงแล้วก็ใส่ทั้ง2สตริงเลยนะครับ มีรางเรียว4เส้นครับแล้วก็ใส่ทั้ง4เส้นเลยครับ ตรงนี้ครับเราก็จะปอกสายนะครับ สายกาวที่เราใช้นะครับเป็นสายทองแดงเบอร์10ครับ นี่ครับเราใส่ลงไปที่ร่องครับปอกให้เห็นสายทองแดงแล้วก็ยึดให้แน่นเลยนะครับ แน่นหนาครับผม ใส่ทั้งข้างบนข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ จะไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายด้วยนะครับ นี่ครับทุกขั้นตอนครับเราต้องติดตั้งให้ได้มาตรฐานของการไฟฟ้าครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ตามระเบียบของการไฟฟ้าครับ เกินมาตรฐานแน่นอนครับที่เราติดตั้งไปครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด18แผงนะครับ สวยงามครับผม เรียบร้อยปลอดภัยครับ นี่ครับตรงนี้ครับเป็นตัว ยึดสายกาวครับนี่กับตัวสายกาวนะครับ ใส่ทั้งสตริงข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับ2สตริงครับ นี่เรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ วันนี้เราติดตั้ง10กิโลวัตต์นะครับ นี่ครับยี่ห้อ PSI ครับ ข้างบนเราก็ใช้เป็นท่อเหล็กนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเดินเป็นท่อเหล็กหมดเลยนะครับ เดินลงเข้าไปก็ จะเป็นเหล็กกันน้ำครับเดินเข้าไปที่ห้องควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับติดตั้งรางไวเวเดินท่อร้อยสาย ลงมาจาก แผงโซลาร์เซลล์ครับเพื่อเชื่อมต่อชุดควบคุมครับตู้ combiner แล้วก็ติดตั้งชุดอินเวอร์เตอร์นะครับนี่เป็นห้องควบคุมครับอันนี้ชุด10กิโลวัตต์จะเป็นระบบไฟ3เฟสนะครับ ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ 6,000 ถึง 6,500 บาทนะครับ รับรองครับ ชุดนี้คืนทุนได้ 5 ปี ก็คืนทุนแล้วครับ อุปกรณ์ชุดนี้ใช้งานได้สูงสุดนะครับ อินเวอร์เตอร์ 10 ปีขึ้นไปครับแผงโซลาร์เซลล์ 25 ปีครับ ชุดควบคุมก็ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ 15-20 ปีไม่มีเสียแน่นอนครับ นี่ครับตอนนี้เรากำลังทำการเชื่อมต่อนะครับ ตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าเข้ากับตู้ combiner นะครับ ติดตั้งตู้ combiner แล้วก็เชื่อมต่อชุดสายโซลาร์เซลล์เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งชุดควบคุมเสร็จเรียบร้อยครับทดสอบระบบแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตู้ควบคุมนะครับตู้ combiner ครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC แล้วก็ surge กันฟ้า DC นะครับชุดนี้ string ที่1ครับฝั่งนี้ string ที่2ครับเบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC แล้วก็ surge กันฟ้า DC ครับนี่เราต่อชุดสายกาวเสร็จเรียบร้อยครับเบรกเกอร์ตัวนี้กันดูดนะครับ ตัวนี้เป็น surge กันฟ้า AC ครับตัวนี้ smart meter ครับกันไฟย้อนครับผม เช็คการใช้ไฟได้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ในตู้คอน sumer บ้านลูกค้าครับนี่ครับไฟ3เฟสนะครับ ตรงนี้เป็น CT กันย้อนครับ นะเราเวลาผลิตไฟได้เกินครับก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับ ใช้ เวลาผลิตไฟได้นะครับก็จะผลิตเท่าที่ใช้งานครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ10กิโลวัตต์ครับตอนนี้ผลิตไฟได้ 6,880 กว่าวัตต์นะครับ โอ้ถือว่าได้สูงสุดเลยนะครับ ชุดนี้ ผลิตไฟได้สูงสุดนะครับ10กิโลวัตต์ครับผม ตอนนี้ผลิตไฟได้ 6,000 กว่าวัตต์นะครับ ช่วยลดค่าไฟได้แน่นอนครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับขอบคุณพี่โป่งครับขอบคุณคุณนนท์ครับ ร้านเพ็ทมาร์ทนะครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่เลือกใช้ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มยินดีให้บริการครับผมขอบคุณมากครับ